เดี๋ยววันนี้เราจะมา test แคมช่างเอสสุพรรณนะครับผมนี่ก็หน้าถุงเขียนว่าห้าสิบมิล
ห้าสิบมิล
พัน M ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา test แคมช่างเอสสุพรรณนะครับผมนี่ก็หน้าถุงเขียนว่าห้าสิบมิล
ห้าสิบมิล
พัน M
พันเอ็ม
สเตอร์ที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นสี่สี่ยี่แปดเหมือนเดิมนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพดูคันนี้เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยพี่แม่งลำจังวะแม่งทำสักทีก็ตอนนี้รออะไรอยู่ตอนนี้เราก็สั่งไปพวกชุดโช้คพวกดุมนะครับผมแต่คิดว่า
โอ้โห
ดุมหลังเราน่าจะใช้เป็นดุมเดิมไม่งั้นก็ดุมย่อก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าอยากให้ใส่ดุมแบบไหนนะครับผมก็คันนี้ก็เอาไปว่าขี่เล่นๆแล้วนะ
เล่น
แต่ก็น่าจะเตี้ยลากดินนะครับผมก็คิดอยู่ว่าโช้คหลังเราใช้ของอะไรดีเราแบบสองเก้าห้าไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างหน้าเตี้ยๆหน่อยเอาแค่ทรงอ่ะเอาแค่ทรงอ่ะเออ
ที่ ผมว่านะ
อะไรมีเนียมก็เดี๋ยวขอดูอีกทีก่อนแล้วกันแต่ว่าคันนี้ก็จะเตี้ยลากดินกว่าทุกคันแน่นอนนะผมว่าเราตั้งใจแบบว่าเอามาแบบว่าเฉพาะทาง
ครับ
เออไม่ได้แบบว่าขี่ใช้งานนะผมเหมือนคันนี้คันนี้เตี้ยไปมันก็ขี่ลำบากทุกคนก็ไม่อยากเอาไปใช้นะเราก็แบบว่าเอาไว้ขี่แค่เราไป test แคมอย่างเดียวนะผมทีนี้มันเป็นสเต็ปเดิมแคม
อ่า
อ่าคันนี้ก็ ทั้งคันไม่น่าจะได้ใช้อะไรเลยทุกคนนี่
น่าจะได้ใช้แต่โครงอะ
ใช่ครับผมแล้วก็แฮนด์มั้งไม่รู้อ่ะแฮนด์เผื่อเราแบบว่าใช้เป็นของพวกแฮนด์มิเนียมอะไรอย่างนี้นะทุกคน
ว้าว
เออเพราะเราอยากมีแบบว่ารถเบาไว้สักคันหนึ่งเออก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรเลยเอาง่ายๆใช้แต่โครง
โอ้โห
ชุดฟงชุดไฟเขาก็บอกว่า ให้แปลงมา เอส สี่ น่าจะดีกว่า เออพอเราแปลงมา
อืม
เอส สี่ ในเครื่องมันก็ต้องได้แปลงนะทุกคนพวกข้อเหวี่ยงพวกจานไฟโหน่าจะหมดเยอะ ไอชุดไฟชุดไฟไม่เท่าไหร่หรอกมันว่ามันมาหนักกล่องว่ะ
ผมว่า
กล่องไฟนะผมน่าจะแพงสองสามพันก็ไม่มีอะไรแล้วเราจะมาดูคันนี้คันนี้ก็จะเป็น เรือนยี่สิบหกนะทุกคน แล้วก็กองเลสจะใช้เป็นกองเลสยาว
ครับ
อ่าส่วนพวกคลัตช์ผมใช้เป็นแผ่นคลัตช์เดิมแล้วเอาง่ายคือชุดคลัตช์เดิมจากศูนย์อ่ะเราใส่แค่แผ่นกดนะผมแผ่นกดของ
โอ้
เอ็น เค เราได้มาประมาณ สามสี่ร้อย หรือว่าสองร้อยแล้วผมก็ลืมนะผมมาดูลูกสูบเราใช้เป็นของ เอส เค เอส
เอส เค เอสหัวเต็ม
เอสเคเอสหัวเต็มเอาง่ายเรียกลูกเดิมเหอะเรียกลูกเดิมเหอะเออลูกเดิมไอหัวเต็มนะครับผมแล้วก็ อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะก็มีแค่นี้หัวฉีดที่ใช้ก็เป็นรหัส
ครับ
ไอ เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ ไอ นี่แหละผมก็ลืมน้ำมันใช้เป็น อี ยี่สิบ นะครับผมส่วนช่วงรถข้างหลังก็จะสองเก้าห้าโช้คสองเก้าห้า
ครับ
แล้วก็มีสปริงอาร์มที่เบานอกนั้นพักทองพักเท้าอยู่ครบหมดนะทุกคน แล้วก็มี แล้วก็ข้างหน้าเป็นตัด หนึ่งจุดห้า แล้วโหลดเพิ่มก็ทรงก็จะประมาณนี้นี่แล้วก็ไม่เตี้ยมากเนาะที่จริงข้างหน้าต้องเอาสองนิ้วอ่ะผมว่าถึงจะสวย
ครับ ใช่ไหม
อันนี้เราเราว่ามันมันยังแบบว่าสูงไปเนาะ
ครับ
ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปตัดเพิ่มตามใจคนดูเลยแล้วกันเนี่ยข้างหน้าถ้าสองนิ้วมันน่าจะแบบกดลงไปอย่างนี้เนาะ
ใช่
เออก็เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดเพิ่มแล้วกันส่วนคันนี้ เราตัดโชว์ไปแล้วสี่นิ้ว
จะตกหลุมไม่ได้
เออมันน่าจะเตี้ยสัตว์อ่ะก็เดี๋ยวลองไปซื้อใหม่เนาะลองตัดสามนิ้วแล้วก็ลองใส่เข้าไปก่อนแล้วกันคือเวฟมัน มันเตี้ยเหมือนดีไม่ได้อ่ะเออ
ใช่
มันน่าจะได้ตัดแค่สามนิ้วนะครับผมส่วนสี่นิ้วเดี๋ยวเผื่อเราทำดีมอีกคันหนึ่งเนาะ
โอ
ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก็ได้นะครับผมก็ใครแบบว่าอยากรอดูดีมก็เดี๋ยวรอก่อนนะแต่จริงๆเรามีดีมอีกคันหนึ่งนะ
้ ใช่
เออคันสีส้มนะครับผมก็เดี๋ยว คิดดูก่อนแล้วนะ <laughs> แต่ทำเชงผมอยากทำอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งแบบเอาง่ายมีสองคันอ่ะ
โอ
แต่ว่าเชง้ก็ส่วนเชงแล้วก็ขี่เล่นก็ส่วนขี่เล่นนะเออไม่อยากไม่อยากแบบว่าเอามารวมกันนะครับผม พอดีไปเราแบบว่าชอบยกล้อถ้าเชงจริงมันก็ต้องเป็นดุมย่อเนาะทุกคน
ครับ
เออก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างนอกแล้วกันทุกคนนี่จัดมาแล้วแคมช่างเอสสุพรรณ ท้ายพายุของดีเมืองสุพรรณ
ของจริง
เออต้องทำเสียงเหนื่อยด้วยป่ะ <laughs> ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ทางที่เราเหมาะกันเป็นประจำนะครับผมไป
ตอนนี้เราก็ถึงทางที่เรามาบอกกันเป็นประจำกันแล้วนะครับผมโอ้โหขี่โคตรดี แต่ยังไม่รู้ว่าท้ายจะเป็นไงนะทุกคนเดี๋ยวต้องไปลองหมอบดู ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงรถก็โล่งๆเพราะมันไม่เหมือนตอนเย็นเฮ้ย ขี่โคตรดีอ่ะ เออสเตอร์ที่ใส่มาตอนนี้ก็เป็นสิบสี่ยี่สิบแปดนะครับผมเวลาผมทำแบบว่าสเต็ปแคมท่ออะไรอย่างนี้ผมจะยืนเบอร์นี้ไว้ก็ถ้ามันตัดหรืออะไรเราไปลงอีกทีนึงนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาบอกคร่าวๆแล้วกันก็ เรือนผมใช้เป็นเรือนยี่สิบหกนะครับผมหัวฉีด ไอ เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ ไอ ผมก็ลืมเนี่ยทุกคนมันสลับกันใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมแผ่นกดคลัตช์เป็นของ เอ็น เค แล้วก็ แคมเป็นของช่างเอสสุพรรณที่เราเอามาลองคลิปนี้แล้วทุกคนแล้วก็เบาแค่สวิงงามเนาะแล้วก็ข้างหน้าเราตัด หนึ่งจุดห้า ไม่โหลดเพิ่มนะผมโช้คหลังเราใส่เป็นทอสสองเก้าห้าแล้วก็ท่อ คลิปนี้เราใช้เป็นของ ที เอส เค นะครับผมเออสเปคแบบลูกห้าสิบมิลตามที่เขาเขียนมาแล้วก็ข้างหน้าเราก็ใช้เป็น ห้าสิบทับเก้าสิบ ยางหลังเราใช้เป็น ห้าสิบทับร้อยนะครับผมเออเล็กกว่านี้ผมขี่ไม่ไหว ก็เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันเส้นเดิมๆเนาะถ้า G ใน GoPro ขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะผมคิดว่าน่าจะขึ้นแหละเนาะเออถ้าสัญญาณมันขึ้นก็เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะผม เดี๋ยวได้กี่ ขึ้นโคตรไวอ่ะ เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไป ไอ้ โอ้ มาโคตรไว ร้อย อ่า อ่าเต็ม ตัดตัด แต่ว่าเมื่อกี้มันมีรถข้างหน้าทุกคนเออ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองหมอบอีกที น้ำหนักผมตอนนี้ก็ ถ้าใส่หมวกแล้วก็มีโทรศัพท์ในกระเป๋านะเจ็ดสิบห้าโลนะผมตอนนี้นะไอ้แบ็คตัดว่ะเออเมื่อกี้มันมีรถไงแต่ว่าถ้าจะให้มันโล่งจริงๆมันก็ไม่โล่งอ่ะทุกคนเออเพราะว่าอันนี้ก็เป็นถนนนะผมเราก็ พามาแบบที่แบบว่าทางที่มันไม่มีแบบว่าบ้านคนจริงๆเห็นป่ะมันจะไม่มีบ้านคนอะไรอย่างงี้นะผมเวลาแบบว่าเราขี่อะไรอย่างงี้มันก็ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานะผมเราไม่ได้แบบว่ามาแข่งอะไรอย่างงี้นะเราแค่มาลอง test แคมแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดู ก็เดี๋ยวผมจะให้ตัวบอลขับนะผมก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าไมค์อ่ะมันขึ้นเร็วมากนะทุกคนคือเมื่อกี้ถ้าทุกคนบอกว่ามันขึ้นเร็วแล้วคือมันยังติดหมวกนะเออเพราะว่าผมอะ เงยหัวขึ้นมาให้แบบว่ามันเห็นหน้าไมค์นะครับผมเออให้กล้องมันเห็นหน้าไมค์เดี๋ยวจะให้ตัวเบาขับแล้วก็ให้ดูว่ามันขึ้นเร็วขนาดไหนนะทุกคน คือน่าจะเป็นเราไม่อยากเทียบกับของคนอื่นมานะไม่อยากให้มีดราม่าผมแต่ผมอยากจะบอกว่าคือวิ่งดีมากนะทุกคนแคมช่างเอสสุพรรณนะผมราคาเจ็ดร้อยบาท คือถ้าใครแบบว่า จะไปซื้อผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คือถ้าใครแบบว่าอยากจะไปซื้อแคมสักตัวนะผมแนะนำเลยนะครับผมแคมช่างเอสสุพรรณไม่ผิดหวังแน่นอนราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมอันนี้คือเราไม่ได้แบบว่า อวยอะไรนะเพราะว่าเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะผมดีก็อยากบอกต่อว่าเราก็มา test ให้ทุกคนดูเนาะเออก็เดี๋ยวจะให้ตัวเบาขี่นะผมแล้วก็ดูว่ามันขึ้นเร็วขนาดไหน ถ้าให้มันโล่งเลยมันมันก็ยากเนาะเพราะว่ารถมันสัญจรแต่ว่าเลนเมื่อกี้เราวิ่งไม่ได้ดูรถนะผมรถขาเข้ามันเยอะมาก ขึ้นไหวไหม เออ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ใครที่แบบว่า กำลังหาแคมอยู่ผมแนะนำเลยนะครับผมแคมช่างเอสสุพรรณราคาเจ็ดร้อยบาทนะทุกคนวิ่งได้แน่นอนไม่ขายฝันนะทุกคนเออ สิบสี่ยี่สิบแปดแบบว่าตัดเร็วมากเราต้องไปลงเป็นยี่สิบเจ็ดนะทุกคนอันนี้ยางผมข้างหน้ามันเป็นห้าสิบทับเก้าสิบข้างหลังก็ห้าสิบทับร้อยถ้าแบบว่าใช้แบบว่ายางสี่สิบห้าทับเก้าสิบไม่ต้องพูดถึงนะแบบน่าจะขึ้นเร็วกว่านี้อ่ะ อันนี้คือผมแบบว่าเอารถแบบว่ามาใช้งานนะครับผมใส่เบอร์นี้ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะผมจัดให้แล้วนะผมแคมช่างเอสสุพรรณ
Work hard, then we all play. Yeah, I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time.